นี่ลุงโจเขามานี่เขาจะมาแก้ชงก่อนนะฮะ เดี๋ยวอะไรอะ เดี๋ยวนี่กำลังจะขับรถกลับไปที่บ้านยายอีกรอบนึงแต่ว่ามาที่ศาล ใช่ศาลป่ะไม่รู้ มาที่นี่ก่อนนะฮะเพราะว่านี่เป็นปีชงของลุงโจเขาก็มานี่ก่อน นะ นี่เป็นวันสงกรานต์วันสุดท้ายมั้งวันที่15ใช่ไหมอ๋อปิดปรับปรุงอยู่เหรอ นั่นแหละฮะ ก็ไม่น่าจะได้เข้าไปข้างในแต่ สวยดีแหละข้างนอกอะ <laughs> นี่มาอีกศาลหนึ่งแทนนะฮะ ตอนนี้อยู่ที่สมุทรสงครามนะ อันศาลนั้นเมื่อกี้อยู่ที่นครปฐมนะ แต่ว่านี่ขับรถกลับมาสมุทรสงครามแล้วก็มาอีกศาลหนึ่งนะฮะ เพราะว่าศาลเมื่อกี้ปิด นี่ลุงโจก็ แก้อยู่มั้งตอนนั้นนะ ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ แต่นี่ก็ เห็นอยู่นะฮะว่า อยู่ริมน้ำแล้ว ตรงนี้น่าจะเป็นแม่น้ำแม่กลองนะ เมื่อกี้มันขับเข้ามาซอยลึกมากเลย ผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันนี่ไม่ใช่แม่น้ำแม่กลองมา แต่ว่า ถ้าอันใหญ่คลองใหญ่ๆแบบนี้น่าจะใช่แหละนะ เพราะว่าสมุทรสงครามคลองอันใหญ่ๆ ที่รู้ว่ามีก็มี ก็ที่รู้ว่ามีก็มีแค่แม่น้ำแม่กลองนะฮะ อาจจะมีแม่น้ำอื่นด้วยก็ได้ แต่ นั่นแหละ มีคนพายเรืออยู่ตรงนู้นนะ <laughs> ไม่ใช่เรือยนต์ด้วยพายอะไรนั่นเนี่ย นี่เดี๋ยวลุงโจทำอะไรเสร็จเดี๋ยวก็ กลับเข้า เดี๋ยวเข้าบ้านยายเลยนะฮะ ไม่น่าจะไปไหนต่อแล้ว วันนี้วันสงกรานต์นะ เดี๋ยว ไม่ค่อยมีรถเท่าไหร่นะ ผมนึกว่ารถจะติดกว่านี้แต่เดี๋ยวผมว่ามันก็ติดแหละ วันนี้วันเสาร์ด้วย เดี๋ยว วันนี้วันเสาร์ด้วยนะฮะ ตลาดน้ำอัมพวา เดี๋ยวคนน่าจะเยอะ แต่ตอนเย็นรถติดชัวร์เลย เดี๋ยวน่าจะ กลับเข้าบ้านเลยดีกว่านะฮะ <laughs> รถจะได้ไม่ติด สวัสดีครับ วันนี้วันเสาร์ที่ 15 เมษายนนะฮะ ตอนนี้ก็อยู่ในรถนะฮะ กำลังเดินทางไปที่บ้านยายนะฮะ ก็ออกจากศาลเรียบร้อยแล้ว ก็ลุงโจก็แก้ปีชงไปแล้วนะฮะ ก็ หวังว่าแก้แล้วก็แก้ได้จริงนะฮะ ก็น่าจะได้แหละ แต่ก็โจแก้ไปแล้วเรียบร้อยก็แล้วก็ออกมานะฮะ เมื่อกี้ต้องขับรถ ไปอ้อมกลับมานี่ พอกว่าจะมาถึงนี่ก็ <laughs> รถติดนะฮะ รถติด ผมนึกวันนี้ผมไม่เห็นรถไม่ค่อยติดเลย ก็นึกว่าแบบไม่ค่อยมีรถอะไร แต่พอมาถึงนี่เนี่ย โอ้โห รถติดชิบหายเลยฮะ มันอยู่ต่างจังหวัดแล้วนะ ก็คนเขากลับมากันนะ นี่ก็เนี่ยอยู่ที่วัดบางกะพอมนะฮะ แม่ของโจเขาลงไปไหว้พระ มาที่สมุทรสงครามอะไร ถ้าเกิดผ่านตรงนี้เขาจะเข้ามาไหว้ทุกทีนะฮะ นี่มันเป็นวัดเดียวกับที่ผมมาไอ้ผ่อนผันทหารเมื่อวันก่อนเนี่ยนะฮะ เนี่ยผมทำมันทำอยู่ตรงนั้นน่ะ ไอ้ที่ผ่อนผันทหารนะคือตรงนั้นแหละ ผมอยู่ตรงนั้นเป็นชั่วโมงเลยจริงๆอ่ะ <laughs> แต่ผมก็เลยไม่ลงนะ ขี้เกียจอะไร กูอยู่เมื่อวันที่2 กูอยู่ที่วัดนี้มา 2-3 ชั่วโมงแล้วกูไม่ลงแล้วขี้เกียจนะฮะ อยู่ลงไปแล้วแดดร้อนด้วย อยู่นี่แหละ ลงเขาไม่ได้ไปนานหรอก แต่นั่นแหละฮะ ก็เดี๋ยวพอกลับไปที่บ้านเดี๋ยวอาจจะ <laughs> นอนแป๊บนึงนะเพราะว่าผมง่วงเมื่อคืนนอนไม่พอเมื่อคืนนอนดึกไปหน่อยแล้วนี่เราก็ต้องตื่นประมาณ 9:30เพราะว่าแม่เขาจะรีบออกมานะฮะแต่แล้วแหละนี่เดี๋ยวก็จะถึงบ้านแล้ว
แล้วมันถึงเสียเลย
แต่มันติดเปรี้ยว
ไปรวมหักวันที่17เดียวเลยนะ
พรุ่งนี้นี่
ตกลงพรุ่งนี้หักไหม ไม่รู้ว่าวันจันทร์มันไม่เป็นวันทำงาน
ไอ้บอล
เวรนะคะ
ไอ้บอลก็จองตั๋วพรุ่งนี้กลับพรุ่งนี้ ไม่รู้
เมื่อกี้ก็ พอกลับมาถึงก็งีบสักนิดนึงนะฮะที่เตียงนี้แต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้ย้ายที่นอนพวกสำมะโนครัวหมอน <laughs> ผ้าห่มไปที่ อันนี้แล้วนะเพราะว่า เดี๋ยวแม่เขาจะนอนที่นอนอันนั้นนะเพราะว่า เตียงนี้มันนอนสองคนไม่ได้เพราะว่ารู้สึกว่าด้านหนึ่งมันแบบ มันบุ่มที่นอนผมก็เลยต้องมานอนเตียงนี้นะเพราะผมนอนคนเดียวส่วนเตียงนู้นแม่เขานอนของโจนอนสองคนนะก็เลยให้ไปนอนเตียงนู้นดีกว่าแล้วผมนอนเตียงนี้นะสลับเตียงกันนะฮะ <laughs> ก็นั่นแหละ นี่ก็ยังไม่ดึกมากแต่เดี๋ยวผมก็คงจะเดี๋ยวก็คงอาบน้ำนอนแล้วเพราะว่า มันง่วงนะฮะ <laughs> มันง่วงมันง่วงมันงีบแล้วแต่มันไม่ได้งีบเยอะอะไรแต่นั่นแหละฮะ พวกแม่พวกยายพวกอะไรพวกญาติญาติเขายังอยู่ข้างหน้าแหละแต่ว่า ผมเข้ามานี่นะเดี๋ยวผมอาบน้ำนั่งเล่นโทรศัพท์หน่อยนิดนึงแล้วเดี๋ยวนอนละถ้างั้นก็เดี๋ยวผมปิดคลิปเลยนะถ้างั้นไว้เจอกันพรุ่งนี้สวัสดีครับ